ทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 โดยกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 2 ตำบลของอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากลงสู่แหล่งน้ำต่างๆ รวมไปถึงพื้นที่ชุมชน เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ลุ่มโดยเฉพาะที่ตำบลศรีภูมิ ซึ่งมีพื้นที่ทางการเกษตรใน 7 หมู่บ้านค่ะ ก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง นอกจากนี้มวลน้ำยังเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชน ในเบื้องต้นก็ได้ช่วยกันขนย้ายสิ่งของมีค่าเอาไว้บนพื้นที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดจนช่วยกันวางกระสอบทรายทำเป็นแนวป้องกันน้ำท่วมขังตามจุดต่างๆ อย่างไรก็ตามล่าสุดขณะนี้ที่อำเภอท่าวังผา มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้ 6 ตำบล รวม 28 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 60 หลังคาเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายไปแล้วกว่า 1,700 ไร่ค่ะ